สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่แบบเอ่อฟังดูง่ายๆ แต่ผมว่ามันลึกซึ้งมากเลย คือแนวคิดเรื่องการใช้เรื่องเล่าเพื่อให้คนเอาชนะความขี้เกียจนะครับ
สวัสดีค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะมันแตะหลายเรื่องเลยนะคะ ทั้งจิตวิทยา แรงจูงใจ แล้วก็เรื่องการสื่อสารด้วย
ใช่ครับ แล้ววันนี้เราก็มีข้อมูลมาคุยกันหลายชิ้นอยู่เหมือนกันครับ มีทั้งบทความจิตวิทยาทั่วไปเลยที่พูดถึงพลังของเรื่องเล่าเอ่อที่มีต่อตัวตนของเรา
อือฮึ
แล้วก็มีบทวิเคราะห์กรณีศึกษาจากนักบำบัด ที่เขาใช้เรื่องเล่าช่วยคนที่มีภาวะหมดไฟนะครับ
ค่ะ อันนี้น่าสนใจ
แล้วก็มีงานวิชาการสั้นๆ ชิ้นหนึ่งที่ตั้งคำถามกับคำว่าความขี้เกียจโดยตรงเลย
โห ครบเลยนะคะ ทั้งสนับสนุนทั้งชวนให้คิดต่อ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาจากข้อมูลพวกนี้แหละครับ ลองมาดูกันว่าไอการเล่าเรื่องหรือ storytelling เนี่ย มันมีบทบาทกับเรื่องความขี้เกียจจริง ๆ แค่ไหน
มันช่วยได้จริงเหรอ มีมุมมองอะไรที่แบบน่าสนใจหรือต้องระวังบ้างไหม
ประมาณนั้นแหละครับ เอาล่ะ มาแกะกล่องประเด็นนี้กันครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มจากบทความจิตวิทยาทั่วไปก่อนดีไหมคะ ที่ว่าด้วยเรื่อง narrative identity หรือตัวตนเชิงเรื่องเล่านะคะ
ครับ ตัวตนเชิงเรื่องเล่า มันคือยังไงนะครับ
คือบทความนี้เขาเน้นว่าคนเราเนี่ยนะคะ มักจะสร้างเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลย
อ๋อ หมายถึงเรื่องที่เราคิดเกี่ยวกับตัวเองในหัว
ใช่ค่ะใช่ เรื่องเล่านี้แหละค่ะ ที่มันกำหนดว่าเรามองตัวเองยังไง เออเรามีความสามารถแค่ไหน หรือว่าเรามีข้อจำกัดอะไรติดตัวบ้าง
โห น่าสนใจมากครับ งี้ก็หมายความว่า ถ้าเราเอ่อเราเล่าเรื่องให้ตัวเองฟังบ่อยๆ ว่า ฉันมันคนขี้เกียจทำอะไรไม่เคยสำเร็จ ไอ้เรื่องเล่านี้มันก็จะกลายเป็นตัวตนเราจริงๆหรอครับ
มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ บทความนั้นเขาก็อ้างอิงงานวิจัยหลายชิ้นนะคะ ที่ชี้ว่าเรื่องเล่าที่เราสร้างเกี่ยวกับอดีต อนาคตของตัวเองเนี่ย มันมีผลมากๆเลยนะ ต่อการตัดสินใจพฤติกรรมในปัจจุบัน
อืม
หรือแบบมองว่าตัวเองเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งตลอดเวลา
ครับ
มันก็จะบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวเองลงไปเรื่อยๆ ค่ะทำให้เราแบบไม่อยากเริ่มอะไรใหม่ๆเพราะกลัว กลัวจะเฟลอีกกลัวซ้ำรอยเดิม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราติดอยู่ในบทละครที่เราเขียนให้ตัวเองเล่นน่ะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วแล้วทีนี้การเล่าเรื่องจากข้างนอกล่ะครับ มันจะเข้ามาช่วยเปลี่ยนบทที่เราเขียนให้ตัวเองได้ยังไงบ้าง
บทความเขาก็เสนอว่า เรื่องเล่าจากภายนอกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนอื่นที่เขาทำสำเร็จ หรืออาจจะเป็นเรื่องแต่งที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือแม้แต่การได้รับ feedback ในรูปแบบเรื่องเล่า
ครับ feedback แบบเรื่องเล่า
ค่ะ มันสามารถช่วยเขียนทับหรือแก้ไขเรื่องเล่าเดิมที่เรามีต่อตัวเองได้
อ๋อ
เช่นนะคะ สมมุติเราได้ฟังเรื่องของคนที่เคยเจออะไรยากๆ คล้ายๆเราเลย แต่เขาก้าวข้ามมันไปได้อะไรเงี้ย
ครับ
เริ่ม เอ๊ะ เรื่องเดิมๆที่เราเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง มันจริงเสมอไปหรือเปล่านะ
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจจริง ๆ คือมันไม่ใช่แค่การบอกว่าสู้ๆนะ หรือพยายามเข้าสิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มันคือการใช้เรื่องเล่าเพื่อค่อยๆ ปรับเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง แล้วก็อุปสรรคที่เราเจอ
ถูกต้องค่ะ มันคือกระบวนการที่เขาเรียกว่า cognitive reframing นะคะ หรือการปรับกรอบความคิดผ่านเรื่องเล่า
ปรับกรอบความคิด
แต่บทความนี้ก็เน้นนะคะว่าต้องเป็นเรื่องเล่าที่มันโดนใจ คือ resonate กับผู้ฟังด้วย ไม่ใช่ว่าเรื่องเดียวจะใช้ได้กับทุกคน
ครับ พอพูดถึงโดนใจนี่ผมว่ามันเชื่อมกับแหล่งข้อมูลชิ้นที่ สอง ได้เลยนะ กรณีศึกษาจากนักบำบัดนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ชิ้นนั้น
ชิ้นนั้นเขาเล่าถึงการใช้เรื่องเล่ากับคนที่เอ่อไม่ใช่แค่ขี้เกียจธรรมดาแล้ว แต่เหมือนจะเข้าข่ายเบิร์นเอาท์หรือภาวะหมดไฟเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
กรณี
ศึกษานี้น่าสนใจมาก เขาเล่าถึงคนไข้คนหนึ่งที่แบบทำงานในสายงานที่เครียดมากๆ แล้วก็เริ่มมีอาการหมดไฟ รู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย เฉื่อยชาไปหมด
ครับ ผลงานก็คงตกต่ำลงด้วยด้วย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ เจ้าตัวน่ะ ตีความอาการพวกนั้นว่าเป็นเพราะตัวเองขี้เกียจแล้วก็ไม่มีวินัย
โอ้โห ฟังดูเป็นวงจรที่แย่เลยนะครับ พอรู้สึกหมดไฟ ก็ยิ่งโทษตัวเองว่าขี้เกียจ แล้วก็ยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองเข้าไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ วงจรมันเป็นแบบนั้นเลย นักบำบัดในเคสเนี้ยเขาก็เลยไม่ได้เริ่มด้วยการแบบไปกระตุ้น หรือไปผลักดันให้คนไข้กลับมา active ทันทีนะคะ
อ้าว แล้วเขาทำยังไงครับ
แต่เขาใช้วิธีชวนคุยค่ะ เพื่อสร้างเรื่องเล่าใหม่เกี่ยวกับประสบการณ์ของคนไข้คนนั้น เริ่มจากการยอมรับความรู้สึกเหนื่อยล้า ความกดดันต่างๆ ที่เจอมาก่อน
อืม
ไม่ใช่ไปตัดสินทันทีว่า อ๋อ นี่คือความขี้เกียจ
อ๋อ คือเหมือนเปลี่ยนมุมมองจากฉันมันแย่ ฉันมันขี้เกียจ เป็นฉันกำลังเผชิญกับความท้าทายที่มันหนักหนาอยู่ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ นักบำบัดช่วยให้คนไข้เล่าเรื่องของตัวเองในมุมมองใหม่ โดยมองว่าอาการเฉื่อยช้าที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนบุคคลนะ
ครับ ไม่ใช่ความล้มเหลวแต่เป็น
แต่เป็นสัญญาณค่ะ สัญญาณที่บอกว่าระบบชีวิตที่ผ่านมามันอาจจะไม่ยั่งยืนแล้ว หรืออาจจะมีความต้องการบางอย่างที่ไม่ได้รับการตอบสนอง
เช่น
เช่น ต้องการพักผ่อนจริง ๆ ต้องการขอบเขตที่ชัดเจนขึ้น หรือบางทีอาจจะต้องการความหมายในสิ่งที่ทำอยู่ก็ได้ค่ะ
แล้วผลเป็นไงบ้างครับ การเปลี่ยนเรื่องเล่าแบบนี้มันช่วยได้จริงไหม
กรณีศึกษาสรุปว่าช่วยได้มากเลยค่ะ พอคนไข้สามารถเล่าเรื่องของตัวเองในมุมที่มันเข้าอกเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีความหวังมากขึ้นเนี่ย
ครับ
เขาก็เริ่มมีกำลังใจที่จะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปทีละเล็กทีละน้อย
ไม่ใช่การหักดิบเพื่อหยุดขี้เกียจทันที
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการปรับวิถีชีวิต เพื่อให้มันสอดคล้องกับเรื่องเล่าใหม่ที่สร้างขึ้นมา เช่นอาจจะไปจัดสรรเวลาพักผ่อนจริง ๆ หางานอดิเรกทำหรือแม้กระทั่งกลับไปทบทวนเป้าหมายในงานเลย
ฟังดูแล้วการเล่าเรื่องในบริบทนี้มันมันซับซ้อนกว่าแค่หาเรื่องสร้างแรงบันดาลใจมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็ความหมายใหม่ให้กับประสบการณ์ของผู้ฟังเลย
ใช่เลยค่ะ และนี่ก็เป็นจุดที่แหล่งข้อมูลชิ้นที่ สาม ที่เป็นงานวิชาการสั้น ๆ นะคะ เข้ามาเสริมได้น่าสนใจมาก
ครับ ชิ้นนั้นที่ตั้งคำถามแรงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาถามแรงเลยว่า จริง ๆ แล้วไอ้ความขี้เกียจที่เราพูดพูดกันเนี่ย มันมีอยู่จริงในฐานะแบบลักษณะนิสัยถาวรเลยเหรอ
อืม
หรือว่ามันเป็นแค่ป้ายที่เราเอาไปแปะให้กับพฤติกรรมบางอย่าง ที่เราไม่เข้าใจหรือเราไม่พอใจกันแน่
โอ้โห เปิดประเด็นมาแบบนี้ก็น่าคิดเลยครับ เพราะเราใช้คำว่าขี้เกียจกันเอ่อง่ายแล้วก็บ่อยมากจริง
ใช่ค่ะ งานวิชาการชิ้นนี้เขาแย้งว่า พฤติกรรมที่เราเรียกว่าขี้เกียจเนี่ย บ่อยครั้งเลยนะ มันมีรากมาจากสาเหตุอื่นที่ซับซ้อนกว่านั้นมากเลยค่ะ
ๆ เช่นอะไรบ้างครับ
เช่นนะคะ ข้อแรกเลยคือความกลัว
กลัว
ค่ะ กลัวล้มเหลว กลัวโดนตัดสิน หรือแม้กระทั่งกลัวความสำเร็จก็มีนะคะ
กลัวความสำเร็จมีด้วยเหรอครับ
มีค่ะ เป็นไปได้ สอง คือความไม่ชัดเจน คือไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ไม่เข้าใจเป้าหมาย ไม่เห็นภาพรวม ก็เลยไม่ทำดีกว่า
อ๋อ ก็จริงครับ
สาม คือพลังงานหมด อันนี้ก็เหมือนเคสเมื่อกี้เลย คือภาวะหมดไฟ เหนื่อยล้าจริง ๆ ทั้งกายทั้งใจ
ครับ
สี่ คือขาดทักษะ คืออยากทำนะ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ขาดความรู้ ขาดเครื่องมือ
อืม
ห้า คือความรู้สึกว่าไม่มีความหมาย ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ต้องทำ รู้สึกว่าทำไปก็เท่านั้นแหละ
ครับ อันนี้ก็เจอบ่อย
และ หก ค่ะ คือความรู้สึกต่อต้าน อาจจะเกิดจากการถูกบังคับ หรือรู้สึกว่าเป้าหมายนั้นมันไม่ใช่ของเราจริง ๆ ก็เลยไม่อยากทำ
โห พอลงไล่ดูเป็นข้อๆแบบนี้แล้ว เห็นภาพชัดเลยครับว่าคำว่าขี้เกียจคำเดียวเนี่ย มันอาจจะผิวเผินเกินไปจริง
ใช่ค่ะ
ๆ แล้วอย่างเงี้ย การที่เราพยายามใช้เรื่องเล่าเพื่อกระตุ้นอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่เข้าใจสาเหตุจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผลหรืออาจจะยิ่งแย่ลงด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยค่ะ งานวิชาการชิ้นนี้เขาเตือนไว้เลยว่าการใช้เรื่องเล่าแบบสำเร็จรูป เช่น เรื่องราวความสำเร็จแบบสุดขั้วมากๆ หรือคำคมสร้างแรงบันดาลใจเพียวๆ เนี่ย
ครับ
อาจจะยิ่งทำให้คนที่กำลังเจอปัญหาจากสาเหตุลึกๆ เหล่านั้น รู้สึกแย่ลงไปอีก
ทำไมล่ะครับ
เพราะเขารู้สึกว่าทำไมฉันทำไม่ได้เหมือนในเรื่องเล่าทำไมฉันไม่ฮึดสู้ได้ง่าย ๆ เหมือนคนอื่นเขาล่ะ
อ๋อ เหมือนยิ่งซ้ำเติมความรู้สึกผิด หรือความรู้สึกไร้ค่าเข้าไปอีก
ใช่เลยค่ะ
แล้วแล้วงานชิ้นนี้เขาเสนอทางออกไว้ยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดว่าการเล่าเรื่องสร้างแรงบันดาลใจอย่างเดียวอาจจะไม่พอ
เขาเสนอว่า การเล่าเรื่องที่จะมีประสิทธิภาพจริง ๆ ในการช่วยคนให้ก้าวข้ามความเฉื่อยชาได้เนี่ย ควรจะต้องมีลักษณะที่สืบค้นหรือ exploratory นะคะ
สืบค้น
ค่ะ แล้วก็ต้องเข้าอกเข้าใจหรือ empathetic มากกว่าจะเป็นแค่การสั่งสอนหรือ prescriptive
หมายความว่ายังไงครับ
หมายถึงว่าต้องใช้การเล่าเรื่องเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงก่อน แล้วค่อยๆ สร้างเรื่องเล่าใหม่ที่มันเหมาะสมกับบริบทของคนคนนั้นจริง
อ๋อ ไม่ใช่เอาเรื่องสำเร็จรูปมายัดเยียด
ๆ ไม่ใช่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่จะเล่าเรื่องคนที่ตื่นตีห้ามาวิ่งทุกวัน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนไม่อยากตื่นเช้า
ครับ
อาจจะลองเปลี่ยนเป็นชวนคุย เพื่อเล่าเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคที่เขาเจอจริง ๆ เช่น ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าตอนเช้าที่ไม่อยากลุกเลยเนี่ย มันมีความรู้สึกหรือความคิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืม เข้าไปทำความเข้าใจเรื่องราวภายในของเขาก่อน
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ
แล้วถ้าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่นักบำบัดล่ะครับ เราจะเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้กับตัวเอง หรืออาจจะกับคนรอบข้างในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ดิฉันคิดว่าเราประยุกต์ใช้ได้หลายระดับเลยนะ
ครับ อย่างเช่น
อย่างแรกเลยกับตัวเองค่ะ ลองสังเกตเรื่องเล่าที่เราบอกกับตัวเองบ่อยๆ ดู เกี่ยวกับความสามารถหรือข้อจำกัดของเรา
อืม
โดยเฉพาะเวลาที่เราผัดวันประกันพรุ่ง หรือรู้สึกไม่อยากทำอะไรเนี่ย ลองถามตัวเองว่า เอ๊ะ เรื่องเล่าที่กำลังเล่นอยู่ในหัวเราตอนนี้ มันคือเรื่องอะไรนะ
ครับ จับให้ได้ก่อนว่าเรากำลังเล่าอะไรให้ตัวเองฟัง
ใช่ค่ะ แล้วลองตั้งคำถามกับมันดูว่ามันจริงเสมอไปไหม มีมุมมองอื่นอีกหรือเปล่า แล้วก็ลองไปหาเรื่องเล่าของคนอื่น อาจจะจากหนังสือบทสัมภาษณ์ คนรู้จักที่เคยผ่านจุดคล้ายๆกัน มาเป็นวัตถุดิบในการเขียนแก้เรื่องเล่าของเราเอง
อ๋อ หาแรงบันดาลใจจากเรื่องเล่าอื่นมาปรับเรื่องของเรา
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนกับคนอื่นนะคะ เวลาเราเห็นใครแสดงพฤติกรรมที่เราอาจจะเผลอตัดสินไปแล้วว่าขี้เกียจ
ครับ ซึ่งก็ตัดสินกันง่ายเหลือเกิน
<laughs> ใช่ค่ะ ลองเปลี่ยนจากการให้คำแนะนำตรงๆ หรือการตำหนิ เป็นการชวนคุยเพื่อทำความเข้าใจเรื่องเล่าของเขาก่อน
ชวนคุยยังไงดีครับ
อาจจะง่ายๆเลย เช่น ช่วงนี้ดูหนีเหนื่อยนะ มีอะไรในใจหรือเปล่า หรือเป้าหมายนี้มันสำคัญกับคุณยังไงบ้างเหรอ การแสดงความเข้าอกเข้าใจแล้วก็พยายามมองผ่านเลนส์เรื่องเล่าของเขาเนี่ย อาจจะช่วยเปิดประตูไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าการไปตัดสินเขาอะนะคะ
ฟังดูแล้วมันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ จากการมองความขี้เกียจว่าเป็นปัญหาที่ต้องกำจัดทิ้ง
ค่ะ
มาเป็นการมองว่ามันเป็นอาการหรือสัญญาณที่เราต้องทำความเข้าใจมันผ่านเรื่องเล่า
ใช่เลยค่ะ และถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ
จะเห็นเลยว่าทักษะในการฟังและสร้างเรื่องเล่าที่มีความเข้าอกเข้าใจเนี่ย มันสำคัญมากๆเลย
ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้ว
ไม่ใช่แค่เรื่องเอาชนะความเฉื่อยชาส่วนบุคคลค่ะ แต่ยังรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การทำงานร่วมกับคนอื่น หรือแม้กระทั่งการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในสังคมเลยก็ได้
แต่ก็มีข้อควรระวังด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่งานวิชาการชิ้นนั้นเตือนไว้
แน่นอนค่ะ เรามันก็เหมือนดาบสองคมนะคะ ถ้าใช้ด้วยความเข้าใจมันก็สร้างสรรค์ แต่ถ้าใช้แบบไม่ระวัง หรือใช้เพื่อบงการเพื่อกดดัน มันก็อาจจะทำร้ายได้เหมือนกัน
อืม
ประเด็นสำคัญเลยคือต้องดูที่เจตนา แล้วก็ความเข้าใจบริบทของผู้ฟังเป็นหลักเลยค่ะ
ครับผม แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงสำหรับผู้ฟังที่กำลังฟังเราอยู่ตอนนี้ การทำความเข้าใจพลัง และก็ความซับซ้อนของการเล่าเรื่อง เพื่อเอาชนะความเฉื่อยชาเนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้างครับ
ดิฉันคิดว่ามันให้มุมมองใหม่ๆกับเรานะคะหนึ่งเลยคือทำให้เราตระหนักว่า เรื่องเล่าทั้งที่เราบริโภคเข้าไป และที่เราสร้างขึ้นมาเกี่ยวกับตัวเองเนี่ย โหมันมีพลังมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย
จริงครับ
สองคือ ชวนให้เรามองความขี้เกียจหรือความเฉื่อยชา ด้วยสายตาที่มันเข้าอกเข้าใจมากขึ้น ทั้งต่อตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วย แทนที่จะรีบตัดสิน ลองสืบค้นหาเรื่องเล่าที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังก่อน
ครับ
และ สาม คือมันมอบเครื่องมือที่ดูเหมือนจะนุ่มนวลแต่จริง ๆ ทรงพลังมากในการสร้างแรงจูงใจแล้วก็การเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือการใช้เรื่องเล่าอย่างมีสติ แล้วก็มีความหมายนะคะ
สรุปได้ดีมาก ๆ ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแนวคิด เรื่องเล่าให้คนหยุดขี้เกียจกันไปพอสมควรเลยนะครับ โดยอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลายทำให้เห็นมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่ชื่อหัวข้อจริงๆ
ค่ะ
ตั้งแต่พลังของเรื่องเล่าในการสร้างตัวตน การเอาไปปรับใช้ในบริบทของการบำบัดภาวะหมดไฟ ไปจนถึงการตั้งคำถามกับนิยามของความขี้เกียจเอง แล้วก็ข้อควรระวังต่างๆ ด้วย
ค่ะ ก็หวังว่าการพูดคุยวันนี้จะช่วยให้เห็นภาพนะคะว่า เรื่องเล่าเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องมือพื้นฐานมากๆของมนุษย์เรา ในการทำความเข้าใจโลก สร้างความหมายแล้วก็ขับเคลื่อนพฤติกรรม
ครับ
การเรียนรู้ที่ใช้มันอย่างชาญฉลาดก็เลยเป็นทักษะที่สำคัญมากในยุคนี้เลยค่ะ
ครับผม และก่อนจะจากกันไป ผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดหนึ่งนะครับ ที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือไม่ใช่แค่เรื่องเล่าที่เราเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับความขี้เกียจเท่านั้นนะครับ แต่ลองสำรวจไปให้กว้างกว่านั้นดูว่า มีเรื่องเล่าหลักหรือ dominant narrative อะไรในสังคมที่เราอยู่ หรือในวัฒนธรรมองค์กรของเรา ที่อาจจะกำลังส่งเสริม หรือบั่นทอนแรงจูงใจของผู้คนโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่บ้าง
อืม น่าคิดมากค่ะ
แล้วเราในฐานะปัจเจกบุคคลแต่ละคนเนี่ยจะสามารถเริ่มเล่าเรื่องที่มันแตกต่างออกไป เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ จากจุดที่เรายืนอยู่ได้ยังไงบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ